งกันอยู่นะครับ นะที่สุดแล้วก็คือความกลัวทั้งหลายจะมาจากความไม่เข้าใจทั้งสิ้นนะครับ คำถามนี้ว่าใครเนาะในโลกนี้ จะทำให้เราเข้าใจ จริงๆสักทีหนึ่งกายใจจิตนี่ประมาณนั้นก็ย้อนกลับมาสิครับใครเนาะในโลกนี้จะมีสักใครหนึ่งให้เราเข้าใจจริงๆนะ ลุงก็เปิดตัวจังในเรื่องนี้กายใจจิต <laughs> ใช่ไหมครับ ก็อยากจะรู้เรื่องนี้จริงๆก็ต้องมา ให้มันชัดเจนกันทำโน้นนี้ เข้าตามตรอกออกตามประตู ผ่าน 22.7 ID Line นะครับ แล้วผ่านประตูนั้น แล้วมันก็จะง่ายในการสื่อสาร ลุงครับไม่รู้สึกอะไรเลยโอเคครับ บอกมาเลยครับไม่รู้สึกอะไรจะได้บอกจะได้ไม่ต้องใช้นะครับ แต่ต่อไปจะไม่ใช้ มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอะไรไม่ใช้ใช้ไม่ได้เราก็ไม่ใช้เอาแค่นั้นเองนะครับ บอกมาแล้วฟังเฟซมาแล้วหนึ่งท่านนะครับ คุณ อะไรนะอ่านว่าไงเนาะภาษาไทยลุงก็ตกเหมือนกันนะภาษา อ้าว ฝั่งนี้ได้บอกร้อนวูบวาบตามใบหน้าเอาได้มีได้กับไม่ได้กันแล้วกันนะ ขานกัน คุณ ชุตนาถ คุณพักตะวัน โอเคพักตะวันนะครับ ไม่รู้สึกค่ะ คุณพักตะวันไม่รู้สึกค่ะโอเคนะครับ คุณสุตนาถร้อนวูบวาบตามใบหน้าได้ ฟัง YouTube ได้ไหมครับ ได้หรือไม่ได้ครับ ขอสักนิดนึงเถอะ ขอสักเสียงสองเสียง ผมเองก็จะได้สรุปได้นะครับ ถ้าเรื่องของคุณภาพประสิทธิภาพจริงๆนะ ก็คือเสียงบอกให้ทราบไว้คือเสียง เพราะเสียงมันมีเสียงสูงมันมีเสียงต่ำมันเร้า เสียงมันเร้า นะครับ มันเร้าสูงเร้าต่ำ เพราะเสียงมันเป็นภาวะของวรรณยุกต์กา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 เสียงจะดีกว่านะครับ ฝั่งนี้ได้หัวใจเต้นช้าลง แม่นกฮูก100 ล้าน มันน่าจะเป็นพันล้านนะ100 ล้านไม่พอหรอก ยุคนี้ต้องเอาพันล้าน <laughs> ว่าไปนั่น หัวใจเต้นช้าลงคุณกฤษกร ข้างใน ส้น ออกข้างในสั่นตามเสียง ที่กระเพื่อมค่ะอ๋อแปลว่าตอบสนองทั้งนั้น หนูไม่ได้อะไรค่ะคุณปริศรานะครับ พัทรวันโอเคครับพัทรวัน พัทรวันนะโอเคคุณพัทรวันโอเครับทราบครับขอบคุณมากครับ ภาษาไม่คุ้นตานะครับ เข้าหูสู่ใจทะลุ เข้าหูสู่ใจค่ะลุง โอ้มันกระแทกที่ลุงบอกแล้วว่ามันจะกระแทกนะฮะเข้าหูมันจะกระแทกใจนะครับ ที่ผมพูดคำเมื่อกี้นี้เนี่ย ก็แปลว่าคุณมนตการเข้านะครับ นะ ก็มีได้มีไม่ได้นะเนาะ นะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะได้รหัสอะไรไปนะครับมันได้หมด ได้หมดได้หมด ส่วนจะเดือดดุมแค่ไหนก็ขอให้เข้าใจภาษาเป็นหลักนะครับภาษาที่สื่อสารเอาไว้เนี่ย วันนี้ผมก็ใช้ภาษาค่อนข้างจะ ลงตัวนะฮะเพราะว่าอ้างถึง อะไรนะสมองกับ นักดาราศาสตร์ที่เกี่ยวจักรวาลนี่จะลืมนะครับมันจะลงกันเลยฮะ เราพูดภาษาเดียวกันแล้วเวลาเนี้ยครับของทางฝั่งผมเนี่ย คนเดียวผมจะเข้าใจทั้งจักรวาลทั้งเข้าใจทั้งสมองนะครับ ส่วนของเขานะคนหนึ่งก็จักรวาลเนี่ยคนหนึ่งก็สมองก็บอกมันไปกันได้วะ ของผมเป็นสิ่งเดียวกันเลยนะครับบอกให้ทราบว่ามันจะต่างไปตรงนั้น ทางฝั่งผมน่าจะเป็นฝั่งสรุปให้ซะมากกว่า ผมว่านะ ทั้งสองท่านที่อ่านให้ฟังยาวเหยียดนั่นแหละครับ รู้สึกตัวร้อนหายใจโล่งเหมือนเบาหัวข้าแปลว่าเสียงก็ได้นะครับคุณ สมฤทธิ์นะครับ ก็แปลว่ายังอะไรก็ได้ ประเภท อะไรก็ได้ ยังไงก็ได้ ที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ขอให้เป็นลุงหงอกขั้นเองประมาณนั้น <laughs> สรุปนะ ถ้าลุงสรุปก็สรุปไปอย่างเงี้ย เท็จจริงประการใด ขอให้เป็นลุงหงอกเถอะ เนี่ย เห็นไหม น่าจะอยู่ในกรอบนี้ผมว่านะครับ เสียงดังเข้าหูสู่ใจค่ะรู้สึกมีกระเพื่อมตามเสียงในตัวค่ะตอนนี้เบาโล่งโปร่งเบาเลยลุงงอก คนที่ เนเธอร์แลนด์นั่นนะคุณขวัญใจนะครับ ก็แปลว่าเสียงมันก็ใช้ได้ รวมความแล้วนะ สรุปคืออะไรก็ได้นั่นเองเนาะ ขอให้เป็นลุงเถอะ อะไรก็ได้ ยังไงก็ได้ ที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้อย่างเงี้ย <laughs> ง่ายๆโอเคก็ได้ความยินดีทุกท่านครับเอาละ พรุ่งนี้ก็ขอให้ประกอบสมาชีพชอบได้ตามปกติ ได้มากกว่าปกติก็ยิ่งดีนะฮะ ก็คือพอกินพอใช้เหลือกินเหลือใช้และเหลือขอเหลือพอเนาะ พร้อมๆวันนี้ขอให้ทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองการงานบริวารและทรัพย์สินคารที่หามาได้เนาะ เดินทางใกล้ๆซ้ายขวาหน้าหลังล่างบนมืดหรือสว่างทุกรอบที่รอบบนทุกก้าวที่เดินจะเป็นทางน้ำบกและ อากาศก็ขอให้เดินทางด้วย ความปลอดภัยตั้งไปและกลับเอวังก็มีแต่เท่านี้สาธุอามินอาเมนโอมและอมิตรพุทธ thank you very big จบข่าวครับผม